ชื่อวินครับ ชื่อนายธนายุทธเหล่ากลางครับ รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ห้องปฏิบัติการครับ เกี่ยวกับการทำ ซี พี อาร์ พวกวัดชีพจรครับ พวกวัดไวท์ไซน์ต่างๆ ก็จะมีรับ specimen พวกเลือด มีปัสสาวะ พวกหนอง พวกอุจจาระครับ รับแล้วก็จะติดสติกเกอร์ตรวจสอบชื่อนามสกุล แล้วก็ส่งไปให้พี่นักเทคนิคการแพทย์เขานำไปตรวจวินิจฉัยต่อไปครับ ก็จบมาแล้วก็มุ่งมาที่นี่เลยครับ พอดีพี่สาวทำงานอยู่ที่นี่แต่เดิมแล้วพี่สาวติดต่อมาครับ ก็จะมีครูเอียว คุณครูก็เป็นกันเองมากเลยครับ ใจดีครับ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะจบ เพราะว่าสมัยตอนที่อยู่มัธยมจะเป็นคนที่เกเรมากๆเลยครับ รู้สึกภูมิใจที่ตัวเองได้เรียนจบ เชิญชวนน้องๆให้มาลองอะไรใหม่ๆดู โรงเรียนยันฮีบริบาลก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถมาศึกษาต่อได้ครับ จากเด็กเกเรอย่างผมก็สามารถเรียนจบได้ครับ